สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาดู <laughs> ราชาพืชไร่อีกนะครับ อูเถื่อนครับรถของอูเถื่อนนี่ก็เสร็จครับถอนดันแล้ว เป็นอีกหนึ่งค่ายครับ นี่ลูกเกลียวผมใครอยากได้นะครับ นี่ ลูกเกลียว6 นิ้วครับ ผมเพิ่งขึ้นใหม่เกี่ยวได้แค่200 ไร่ นี่อูเถื่อนขึ้นให้ครับ เป็นลูกถี่ครับ ใส่จอห์นเดียครับ ใส่จอห์นเดียเลย ใครอยากได้ครับ ก็อูเถื่อนเขาเรียกว่าเจ้าลูกเดิมแต่อูเถื่อนเขาทำสไตล์นี้ครับสไตล์เป็น ลูก4 นิ้ว ลูก4 นิ้วเป็นลูกเล็กครับ ใบเกลียว ดูครับ มาดูสูตรการวางแบบของเขา โอ้ย นี่มาดูข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะครับโอ้แต่คันนี้ต้องบอกว่าสิรินี่โมเต็มครับ อูเถื่อนโมเต็มเลย ดูลูกตีขนาด เขามีพัดลมเลยนะดูนะ แล้วเพลาเขาก็ ไม่ถึงกับใหญ่มากดูครับเพลา ดูชุดลูกตีครับ วงเดือนมันกี่ตัวนี่8หรือเปล่า แล้วดูความน่าเหนื่อยครับข้อได้เปรียบเขาครับ แต่ก็ที่ผมดูๆก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะ เรื่องการร่อนความสะอาดแต่ว่าเรื่องถั่วเรื่องอะไรต้องยกให้เขาครับ แต่ข้าวโพดก็ ไม่เท่าไหร่ดูแล้ว ก็ไม่เกินกันมากแต่ว่า เขาจะได้เปรียบเรื่องถั่วเรื่อง จุกจิกอันนี้ไม่รู้ว่าเดิมๆมายังไงเนี่ยสิริ แต่แบบนี้เขาบอกว่าข้อเสียมันคือ <laughs> ถ้าออกก็มันจะมองง่ายเลยถ้ามันออกตูดออกป่องอ่ะมันจะไหลลงเหมือนคูโบต้ามันจะไหลลงไหลลงเนี่ย มันไม่ได้ฟาดกระจายไปมั่วครับ นี่ แต่มันก็โล่งดีนะครับ วินหน้าอะไรนี่20เท่าไหร่นี่ทดเท่าไหร่นี่ ดูการวางปั๊มตัวเดิน มอเตอร์ โอ้รถเขาแห้งกิ๊บครับปั๊มตัวเดินอะไรมอเตอร์เขาแห้งหมดเลย นี่เขาใช้ ไดกินครับ ใช้ไดกินปั่นหน้านะสิริเขาใช้ไดกิน อันนี้ก็จะเป็นชุดยอยครับ ใช้ยอยเอวเองนะมาขับ เผาตู้ดู ดูการวางสายพานของเขา แล้วออบบิทเขาเล่นแบบรอบคันเลยดู มอเตอร์เขา คันนี้อูเถื่อนโม ไอ้นี่ไม่รู้ว่าอันนี้ก็น่าจะโมหรือเปล่าเป็นชุดกระเพาะ น่าจะเป็นข้าวดีมั้งข้าวดีขึ้น ดูดีไซน์สิริคอกับตู้มันน่าจะเท่ากันหรือเปล่า ดูทรงแล้ว ดูพัดลมเหรอ ดูรอบพัดลมเหรอ เป็นเพลาฝากมีโซ่ดึงอะไรนี่ โอ้ซับซ้อนครับ อันนี้เพลาพัดลม มีฝากมาทดอีกแล้วก็ขับมารอบจัดอีก ดู
ง่ายเลย 3 ตัน 3
3 ตัน 3
เต็มที่เลยได้กับ4
ดูอุ้มมันครับดูอุ้ม ดูเสามันวาง โคตรสูงอะ ถ้าขายมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อะไรอะ
ราคาเนี่ย
2 ล้านนะตอนนี้
2 ล้าน
1.9 ล้าน 2 ล้านหัวแอร์
หัวเอเลยเหรอ
ตู้กับข้าว
ได้สเปคอะไร
เดี๋ยวนี้มี12แล้วอ่ะ
โห
2 6 HK ปั๊ม23
ความสูงมันเท่ากับ รถอู่พับอุ้มยืนอยู่บนเทรลเลอร์เลยนะอันนี้ถ้ากลางอุ้มเลย ความสูงมันเท่าไหร่นี่5 เมตรได้ไหมนี่
เกือบ5 เมตรอ่ะ5 เมตรกว่านะกลางอุ้มอ่ะ
5 เมตรกว่า
น่าจะกว่านะ
ก็เขาไม่ออกงานครับเขาคิดถึงลูกเมียครับเขาไม่ทำงาน งานมีครับแต่
แกไว้คนเนี้ย
เราอยู่ดูชุดส่งกำลังครับเป็นยอย ในมอเตอร์เอาใส่แล้วบ่
อะไรอ่ะ
มอเตอร์ที่เอามา
นั่นน่ะอยู่ข้างกระบะแกนะ
ยังไม่ใส่
แต่ยังไม่มีเวลาว่าง เพิ่งไปซื้อมาแล้วก็กองไว้
โอ้โห มันไม่ได้โกยเลยดิใช่ไหมต้องโกยไหม
โกย
จังหวะที่มันจะหมดนะ มันค้างไหม
ไม่โกยเลย
ดูมันเป็นเหลี่ยม
ก็ค้างอยู่ประมาณ2 โล เต็มที่
ถ้าอุ้มขนาดนี้ไม่ต้องเป็นท่อปรับระดับแล้วเนาะ
ต้องเวลาเกี่ยวถั่วเทใส่กระสอบ
ฮะ
เกี่ยวถั่วเทใส่กระสอบ
ทำไม ดีไซน์มันแปลกมากสูง น่าจะฉีกรุ่นเดิมไปหมดแล้วมั้ง ปั๊มปั่นหน้านี่เขาให้มาอย่างนี้เหรอ
เมื่อก่อนเป็นเบอร์18
เบอร์18
เดี๋ยวนี้ก็บริษัทก็เป็นเบอร์20อย่างนี้ละ
อ๋อ
ลูกคล้ายๆโยชิดะของเก่าอ่ะแต่มี control ในตัว M60 ไม่ใช่นะ
ของ M60 แปลงปั๊ม
M60
ขายเท่าไหร่ ขายนะครับขาย ฮะ ซื้อมา150,000เอาขายครึ่งหนึ่งเอาขายครึ่งราคาขายไหมล่ะ แปลงปั๊มมาเรียบร้อยแล้วให้หมดเลยนี่ ขายครึ่งหนึ่งซื้อมา150,000 150,000รวมแปลงปั๊มยัง
รวมแล้วดิ
ให้หมดเลย ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ150,000
แล้วก็เป็นความ
แรงเกินครับแรงเกินมันแรงเกินไป
ดูความเป็นกระจายของสมอง
ตัวนี้ก็จะขาย
ที่บอกที่หลังให้เลย
เนี่ยต้องปลาเราต้องเล่นรุ่นนี้นี่
เอี่ยสวย
นักประดิษฐ์ โอ้เขามีวัดบูธด้วยครับวัดบูธเขาเพิ่งใส่หรือเปล่านี่ น่ารักเกิน
อะไรอ่ะ
วัดบูธเหรอ
ใช่
<laughs>
วัดบูธกับ วัดแบตวัด ไว้วัดความร้อนกับวัด
โอ้เราป้ายแดงยังไม่มีเลย เขามีหมด เราอาศัยว่าเวลาเกี่ยวแล้วน้ำดันมันกระเด็นใส่คนขับเราก็รู้แล้ว ว่ามันร้อน นี่ใครสนใจสิริ สิริเจริญเหรอ ไหนคำว่าสิริมันอยู่ไหน มันต้องมีไหมอู่ทุกวันเนี่ย
มันรถ
หรือเขาดูออกเลย
มันจะมีอยู่ที่ตามเขาพ่นสีมา
โลโก้เหรอ
ใช่ UHT นะไม่รู้โลโก้ว่ามันเป็นของเขา แปลว่าอะไร
UHT ก็วงบอยแบนด์สมัยก่อน UHT ดูครับ
มันจะมีติดอยู่ที่ตูดที่ไหนมันลืมไปแล้ว มาถึงก็แกะออกหมดแล้ว cover
ถึง20 ปียัง
20 ปีกว่าที่ทันเลย
รถเหรอ โห ซื้อได้20 กว่าปีแล้วสมัยเป็นเจ้าสัว ดูลูกปืน อะไรวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้มันเอามาสั่งอะไรนี่ใครรู้บ้างเนี่ย ดูครับ โอ้ โอ้โหนี่ ไอ้นี่ชุดร่อนถั่วเราไม่ได้ใช้แต่ไม่ได้เอาลง
ไม่ได้หรอก
โอ้ยหม้อลมโคตรน่ากลัวเลยนะ ดูดิ ดูหม้อลมใหญ่มาก ดูครับใคร
อย่างหวานขนาดนี้ต้องซื้อแล้ว
ฮะ นี่ขนาดชั่วโมงบิน20 ปีนะครับจอดนานแล้วครับจอดนาน เขาไปรอมา 2,000 ไร่เลยครับ3 คัน เขารีบเกี่ยวรีบจอด เพราะว่าคิดถึงลูกเมียครับไปไกล อันนี้อูเถื่อนเอาลูกเกลียว มาแก้ให้ใหม่ครับ เสริมแข็งครับเสริมแข็งกลัวมันขาดก่อนครับก็เลยจัดให้